กูนั่งเช็คไลน์ไปด้วยนะเนี่ย เราไม่มีขาตั้งเลยนะ
มีบอยโชว์หน้าเฟซบุ๊กบอยท่าพระจันทร์
แต่มุมนี้ไม่เห็นเลยว่าอยู่ในบ้านอยู่ในรถเลย
ผมเขาเป็นบอกเป็นอะไรเขาก็จะ
เราบล็อกเลย
ใช่
จริงปะ แชร์ไปส่วนตัวหน่อย กูต้องซื้อแว่นอีกแล้วเหรอวะเนี่ย หายหมดเลยวะ แว่นมีกี่ตัวหายหมดเลยวะ แชร์หยิบผ้าหน่อย สร้อยผ้า โอ้โห สวัสดีครับ โอเค โอ้โหนี่ แล้วกูจะใส่ไงวะ ไอ้โจถืออันนี้เดี๋ยวให้โจไอ้โจถือไอ้โอ้มึงขับรถไป พากัน ทำไมสร้อยมันดำเลยวะ เนาะ
แรงไหมครับ
สร้อยแม่งกลายเป็นทองแดงวะ นี่มันไม่เหมือนเส้นนั้นนะใช่ไหมเจ เหมือนปะ
ไม่เหมือนเส้นนู้น
มันอยู่ๆกลายเป็นแดงวะ หอยแล้วมา โอเคสวัสดีครับโอ้โหวันนี้เรานั่งอยู่ในรถอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เห็นเว็บพนันเอารูปคลิปโอ้โห คือผมคงดังมากนะพวกเว็บพนันพวก AI พวกเว็บพนันทำเอา AI มาตัดต่อทำคลิปเสียงผม ไปหลอกล่อลวงหลอกลวงประชาชนนะครับ ใครเห็นก็รบกวนสแปมนะฮะหรือไม่ก็ไปแจ้งความให้ด้วยนะครับ ขอเลขบัญชีมันนะที่จะโอนไปหามันแล้วก็แจ้งความให้ด้วยนะ ทุกคนเราจะได้ไม่เห็นมันอีกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ มันมาเรื่อยๆฮะ มันมิจฉาชีพมันเปิดเฟซเปิดแอปพวกนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียวไง นะครับแป๊บเดียว นะครับแต่เวลาไปปิดมันนะใช้เวลา25วันเป็นอย่างน้อยนะ ฉะนั้นนะคุณจะต้องวนเวียนนะทุกคนใน ทุกคนทุกอาชีพจะต้องวนเวียนเจอกับพวกมิจฉาชีพพวกเว็บพนันเนี่ย อีกเป็นพันพันปีนะผมว่าหลังจากนี้ เพราะว่ามันทำอะไรก็เราไม่มีทางไปห้ามมันได้เลย ตัดต่อเนียนมากครับใช่ครับคือไม่ผมไม่รู้ว่ามันก็เอาคลิปที่ผมพูดอยู่เนี่ย บางทีผมพูดถึงเรื่องเนี้ย มันเอาเสียงเอา AI ตัดต่อเลยกลายเป็นว่าเหมือนผมชักชวนเล่นการพนันเลยทั้งที่ผมบอกเลยว่า มึงอย่าไปเล่นนะเล่นก็หมดตัวมีเท่าไหร่ก็หมดจับแม่งให้หมดเลยพวกหาเหี้ยเนี่ยอุ้ยพูดไม่เพราะ นะครับ เตือนแม่งทุกวันอ่ะ20,000 กว่าครั้งแล้วเนี่ย แม่งก็เล่นกันทุกวันโดนแดกทุกวัน โอนไปแล้วก็โดนบล็อกโอนไปแล้วก็ โดนมันแดกเงินฟรีๆก็ยังโอน ก็ไม่รู้เป็นหาเหวอะไรกันเชื่ออะไรง่ายๆนะครับไม่มีอะไรง่ายๆนะครับ เฮียไลน์ผมยังไม่ได้เปิดดูอยู่เลยไม่เปิดเลยฮะ คุณดูที่ไลน์คุณสิครับว่าเปิดหรือยังถ้ายังไม่เปิดก็แปลว่าคุณนะส่งผิดคนบางคนบางครั้งเนี่ยคุณก็ไปส่งหาใครก็ไม่รู้ นะถ้าคุณส่งหาผมเนี่ยผมเปิดทุกอันแหละฮะ ยกเว้น คุณทำตัวไม่ดีผมบล็อกคุณแค่นั้นเอง นะผมเลยไม่เปิดของคุณแค่นั้นเองนะครับบางสาเหตุของการไม่เปิดไลน์คุณเนี่ย มีเหตุผลเดียว นะครับมีสองเหตุผลคือหนึ่งคุณส่งผิดคน สองผมบล็อกคุณเนื่องจากคุณเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วเราไม่ได้เรื่องไง ผมก็จะบล็อกไป นะครับ คนนี้แหละเอาประกัดไหมเพ่ นี่เขียนว่าอะไร ลูกคิดมอง ผมอ่านไม่ทันเลยว่ะ เฮ้ย มึงทำซะตกใจหมด เดี๋ยวเหมือนวันนั้นก่อนนะ <laughs> นี่อะไรอ่ะคุณบอยมันจะให้โอนเงินไป เซอร์600ก็อย่าไปเชื่อมันครับ คุณรู้จักผมมีแต่ผมให้ของฟรีคือให้พระฟรี ให้เงินเวลาที่นัดเจอแล้วถ้าผมไม่เอาผมก็ให้เงินฟรี คุณเจอผมถ้าพระคุณแท้คุณก็ได้ตังค์ฟรีๆได้ตังค์อีกนะครับ มีแต่ผมให้ตังค์คุณผมไม่เคยบอกว่าเฮ้ยคุณโอนตังค์หาผมเลย คุณนะ อาจ <laughs> ไม่อยากจะอธิบายร้อยพันรอบ เพิ่งคุยเมื่อกี้เองนะครับก็ต้องบอกว่ามิจฉาชีพอ่ะมันปลอมเป็นบอยท่าพระจันทร์นะครับ ชักชวนเล่นการพนันชักชวนลงทุน นะครับ ออกใบเซอร์ รับซื้อเหรียญรับซื้อธนบัตร รับซื้อพระ ให้ราคาสูงๆแพงๆผมจะไม่ให้ราคาใครก่อนนะ ส่งรูปหาผมผมจะไม่ให้ราคาผมให้นัดดูอย่างเดียว ถามว่าทำไมผมไม่ให้ราคาเพราะหนึ่ง ผมให้ราคาคุณ คุณก็เอาราคาผมไม่เปรียบเทียบคนอื่น สองผมให้ราคาคุณ นั่นก็ตรงเป้าหมายของมิจฉาชีพที่ชอบให้ราคา พอให้ราคาแพงๆคุณก็จะโอนตังอย่างเดียวเลยว่าทำบัตรเสีย600 บาทนะครับพอคุณไม่เชื่อก็เอาบัตรประชาชนปลอมส่งให้คุณดู พอคุณดูปุ๊บคุณไม่เชื่ออีก มันก็จะเอาทะเบียนอะไรนะทะเบียนการค้าปลอมให้คุณดูอีก นะครับใบรับซื้อของเก่าปลอมให้คุณดูอีก นะครับหลอกให้คุณโอนจนได้ พอคุณโอนเสร็จปุ๊บ มันคุณติดต่อพยายามติดต่อมันก็จะบล็อกคุณ และพร้อมจะให้เบอร์โทรศัพท์ของผมไว้ เบอร์โทรศัพท์จริงๆนะให้เบอร์โทรศัพท์คุณ พอคุณเห็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเสร็จปุ๊บคุณก็โทรมาถามหลังจากที่คุณโอนตังไปแล้วนะ ผมก็บอกว่าเป็นมิจฉาชีพครับไม่รับซื้อครับแบงค์เหรียญเก่าไม่รับซื้อออกใบเซอร์ไม่รับครับ แต่คุณโอนไปแล้วคุณก็มาด่าผมด่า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 ก็กูเตือนมึงรอบที่20,000 กว่าแล้วมึงก็ไม่ดูเลยอ่ะ อันนี้พูดตรงๆนะมันแบบ แต่เอาไม่เป็นไรช่างมัน เอาเป็นว่าเรากำลังจะเข้าพันทิพย์งามวงวานเดี๋ยวถ้าวันนี้ว่างจะแจกพระถ้าว่างนะถ้าว่างแบบมีจังหวะจะแจกพระ นะครับรุ่นนี้เลยรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ ถ้าว่างนะแต่ดูก่อนนะว่าถ้าคนเยอะเมื่อวานเนี้ยตอนไลฟ์สดคนน้อย ตอนช่วง 10 โมงเช้าอาจคนอาจจะไม่มากแต่พอหลังจาก 10 โมงครึ่งไปโอ้โห คนมากัน แย่งกันมาในนี่เดี๋ยววันนี้อาจารย์ไลฟ์สดแจกรุ่นนี้ นี่ ไม่ให้เสียโจ้ขับรถ ให้มันนอนเถอะเดี๋ยวมันเผลอมันหลับเลย <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะแจกตรงนี้ สามเสียรถติดครับอยู่สกล ครับดูอยู่โอเคครับสวัสดีครับโอ้โหบางคนอยู่ไกลมากเลยครับ สกลนี่เราเคยไป งานแต่งโต้งที่หนาวๆวะใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะ
14 องศา
วันนั้น14 องศาเลยเหรอ
ใช่ ช่วงเวลามันตี 1 14 องศา
ต้องมาทำเหี้ยอะไรตีหนึ่ง
ตื่นมาดูหมอก
หมอกหรือควัน10อ๋อจำได้ไปสกลไม่มีคนเลยนี่หว่าตอนกลางคืนนะ
ใช่ใช่ใช่เราไปกินหมูกระทะไอ้ร้านปิ้งย่างปิ้งย่างกันไง
หมูกระทะอะไรวะ ปิ้งย่างคืออะไรวะ
ร้านปิ้งย่างที่โตพาไปน่ะปิ้งย่างหมูกระทะนั่นแหละ
หมูกระทะ เฮ้ยคนนี้นี่ประเทศอะไรเนี่ยตัวภาษานี้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ก็ประเทศเขมรไม่ก็
เขมรเนาะ
พม่า
ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาเดินทางเมื่อก่อนจะประมาณ20 นาทีแต่เดี๋ยวนี้40 นาที นี่นั่งในรถนานเลยไม่รู้ทำอะไรไลฟ์สดเลย แล้วไลน์ก็ยังเช็คไม่หมดด้วยเต็มเครื่องหมดเลย เดี๋ยวเราเจอกันที่พันทิพย์งามวงวาน แจ้งข่าวบอกเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ผมเข้า นะครับ จะเข้าไปทวงหนี้คนด้วย ไอ้เหี้ยแข็งเหลือเกิน เป็นหนี้ก็ไม่ค่อยใช้ด้วยเบื่อเหลือเกินนะครับ เวลายืมนะง่ายง่าย เวลาคืนนี่แม่ง โทรไปแม่งก็ไม่รับ ส่วนตีน <laughs> ส่วนตีนโทรไปแม่งก็ไม่รับ สันดาน สวัสดีครับ พูดไม่เพราะเลยนะ ยืมเนี่ยเวลามายืมเนี่ยโอ้โห แม่งสุดยอดเลย ไปดูครับแต่ตอนนี้มีข่าวอันหนึ่ง <laughs> ซึ่งไม่น่าสู้ดีนักเดี๋ยวรอดูกันครับว่าขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีฮะสำหรับนักมวยที่ผมรู้จักนะครับ ใช่เว็บพนันเอาคลิป คุณบอยไปทำเสียง AI นะครับตัดต่อโอ้โหทุกวิถีทางฮะ คือสภาพแวดล้อมของเราคือต้องบอกว่าเราอย่าเชื่อใครง่ายๆฮะ คุณจำไว้เลยฮะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจำเลยนะฮะอย่าโอนนะครับ ทุกกรณีถ้าคุณจะโอนหาบอยท่าพระจันทร์คุณอย่าโอน ยกเว้นนะครับ <coughs> ยกเว้น แต่ก็ไม่มียกเว้นอ่ะเพราะผมไม่เคยให้ใครโอนตังหาผม มีแต่ผม เอาตังให้นะไม่ได้ไม่เคยเอามีคนให้ตังผมเลย นะครับ วันศุกร์น่าจะไปดูฮะตอนนี้ผมมีบัตรแค่2ใบฮะแต่จะมีคนไปประมาณ40คนฮะ แต่มีบัตร2ใบก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าอาจจะเสียสละ เอาบัตรให้คนอื่นไป เดี๋ยวดูก่อนฮะ ตัดผมหล่อมากยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย <laughs> ผมยาวอยู่เลยเนี่ยนัดช่างตัดผมวันเสาร์ฮะ อยากฟังประวัติลูกน้อง2คนอยู่กับพี่บอยได้ยังไง คุณต่ออะไรวะ อ่านไม่ทันเลยวะ <laughs> มองไม่เห็น เขาถามว่า เสี่ยโจ้มาอยู่กับบอยท่าพระจันทร์ได้โอ้โหดู2คนนี้แม่งน้ำหนักแม่ง200โลแล้วเนี่ย
ขึ้นรถมา
ขึ้นรถมา
อยู่ได้ยังไงโอเค มันบอกว่ามันขึ้นรถมาฮะ ถามว่ามาอยู่กับบอยได้ท่าพระจันทร์ได้ยังไงมันขึ้นรถมาเนี่ย
เล่ายาวนะเล่ายาว
เหล้ายาว ยี่ห้ออะไรวะเหล้ายาว สองคนนี้แม่งนั่งทีเดียว รถโยกอ่ะรถเขาเรียกอะไรยกล้ออ่ะ
ให้มัน balance ซ้ายขวาเท่ากัน
เสื้อทีมสโมสรอะไรครับพี่
เอ้า
นี่ระดับตำนานเลยนะ FC จากสปป.ลาว
สบายดี
สบายดี คุณ ต้องเจอคุณบอย แล้วโอนเงินปลอดภัยทุกคน ไม่ผมไม่เคยได้เงินโอนจากใครเลยนะ ยกเว้นผมแบบปล่อยพระแบบ ซึ่งหน้าต่อหน้าเนี่ยผมก็ขายออนไลน์ผมก็ไม่ขายด้วย
ของที่หมอ
เบอร์1ไอดอลตลอดกาลขอบคุณครับ เว็บปั่นสล็อตอันไหนของจริง ครับชื่อเว็บโอ้โหไอ้นี่แม่งก็เลอะเทอะจริงๆ ไอ้คนชื่ออะไรวงออดิโอนะไม่มีเว็บพนันนะครับคุณเห็นเมื่อไหร่นั่นมิจฉาชีพนะครับ คุณแจ้งความจับให้แม่งให้หมดเลยนะ โอ้โหนี่กำลังพูดเรื่องนี้มึงก็พูด <laughs> กูไม่รู้จะพูดภาษาอะไรกับมึงเลยอยากจะพูดภาษาเขมรจริงๆเลย นะครับอยากจะพูดภาษาเขมรกับคุณจริงๆเลยนะ เขมรมันพูดอะไรวะพูดยังไงวะเนี่ย บะดงดงนี้
บัตรตรง
บะตงดง
เดี๋ยวพวกตัดคลิปไปตัดเช้าเอง
นี่ไอ้เหี้ย แม่งเดี๋ยวไป แม่ผมนึกแล้วโอเคดีแล้วคุณอย่าไปเชื่อนะพวกเว็บพนันน่ะ หลอกลวงทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยบอกเล่นได้จริงแตกจริงแตกพ่อมึงแตก ไอ้เหี้ย แม่ง หลอกลวงนั้นน่ะเว็บพนันน่ะจับแม่งให้หมดเลย แต่ตำรวจกว่าจะจับเนี่ยพอดีอ่ะแม่งปิดเว็บไปได้ตังค์ไปเยอะแยะไปหมดแล้ว หาดใหญ่อากาศดีครับ หาดใหญ่นี่เราไปล่าสุดเมื่อไหร่วะ
ไม่ได้ไป
ไม่เคย
มึงเคยไปกูวะ
ไม่เคย
มึงไม่เคยไปกูวะ
โอ้โห เอาไปว่านานเป็น10 ปีแล้วมั้งเกือบ20 ปีแล้ว
จริงป่ะไอ้โก้ไม่เคยไปเหรอ
ไม่เคยไป
แปลว่าก็นานมาก
โอ้หมายว่านานมากนะมึง
20 ปีได้
เนี่ยเฮียขับรถไปแล้วมั้ง
เฮ้ยกูนั่งเครื่องไปกูซื้อเหรียญเม็ดแตงทองคำ
ไม่น่าจะ
ไปไกลเบนซ์แน่เลย
มี20 ปีแล้ว
เฮ้ยไม่ถึงหรอกกูจำได้กูกลับวันเดียวแม่งก็ไฟไหม้เนี่ยแหละมันวางระเบิดที่นู่นเลย ตึกอะไรอะห้างอะไรสักอย่างอะ หาดใหญ่อะมันมีวางระเบิดทีนึงอะนะนั่นคือล่าสุดที่ไป กลับวันเดียวระวางระเบิดเลย ถ้าได้จับมือนักเตะลิเวอร์พูลคุณบอยอยากเจอใครมากที่สุด ลิเวอร์พูลเหรอ อยากเจอใครวะ
เกียร์เดียดไม่อยู่แล้ว
อีเลียดย้ายไปแล้วเหรอ
ย้ายไปแล้ว
สรุปย้ายไปเหรอย้ายไปอยู่ไหน
อ่า
อาตามิล่า
แอตตันน่าจะแอตตันนะ
ใช่ปะ อยากจับมือใครนึกไม่ออกเลย
ตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็ต้อง
โค้ช
อยากจับมือใครอ่ะนักเตะลิเวอร์พูลเหรอ
ยากเลยยากเลย
ยากเลยไม่รู้จะจับมือใคร
เอริเก้เหรอ
ฟันได้
เอริเก้ไหม
ฟันไดเลยฟันไดแม่งเท่ว่ะ
สูงนะ175นี่สูงมันเอ้ยไม่ใช่195
195เหี้ย175
ต้องกินสปอนเซอร์
วันนี้กำลังเข้าพันทิปครับวันนี้กำลังจะเข้าพันทิปครับ มาเที่ยวปัตตานีไหมโหปัตตานีไม่ได้ไป10 ปีได้ฮะ ไปถ้าจำไม่ผิดไปล่าสุดเมื่อปี 2556 ครับ12 ปีที่แล้ว แจกเสื้อลิเวอร์พูลบ้างสิครับนี่ ยังผ่อนอยู่เลยใช้บัตรเครดิตรูดไปยังไม่ได้จ่ายค่าบัตรเครดิตเลยแม่แจกเสื้อ <laughs> ยังผ่อนอยู่เลย
ดัง
วันนี้มีแข่งบอลฮะวันนี้ผมมีแข่งบอลครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดที่พันทิปสักพักหนึ่งให้เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านอยากเข้าไปดูโอเคไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ